สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาเก็บหมากบัว นู่น คนเก็บหมากบัวอยู่นู่น อันนี้ปลูกได้ 9 เดือน ปลูกจากเมล็ด ซึ่งปลูกจากเมล็ดมา 5 เดือนก็เริ่มออกดอก พอเดือนที่ 6 เราก็ได้กินผลแล้วก็ได้ดอกไปวัดด้วย เนี่ยได้ผลจริงๆ แฟม หมากบัว <laughs> อันนี้ก็ใช่นะนี่ เห็นไหม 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 มันแก่ เฮ้ย ฝั่งนี้มันแก่นะ แล้วข้างนี้ก็จะมีต้นดอกแค ต้นมะพร้าว อันนี้มะพร้าวได้ 1 ปีแล้ว แล้วก็มีต้นดอกพุด นี่ดอกพุด ดอกพุด มะพร้าวนะคะ แล้วก็ต้นบัว มีพี่นา เต็มเลย ป๊าด หลายอีหลี โอ้ เธอเอาวางไว้ไสแล้ว ฉันอยากลงมาก แต่ฉันใส่ขาสั้นลงไม่ได้ อันนี้คือเก็บแล้วก็วางไว้อย่างนี้เหรอจ๊ะ ไหนสิ อุ้ย อ๋อ ได้ละ กินอยู่นะ เดี๋ยวเราจะคล้องอย่างนี้ เธอเอามานี่ ได้ไหม มาไหม มาไหม มานี่ มานี่ เอาได้ไหม นี่ <laughs> เดี๋ยวเราเอามานี่นะ ก็เยอะอยู่นะ นั่นไง เห็นปะ เดี๋ยวเราซูม ปึ๊บ ดูคนเก็บ ดูคนเก็บ ต้องใส่ขายาวนะในการลงเก็บนี่ หักออกเลย หักออกเลย นะ ข้างหน้าเธอย่างมาอีก ย่างมาอีก ซ้ายมือเธอ เธอจั่งลงไปทางพุ้น เธอเอาทางพี้มันแล้วก่อน นั่นแหม ซ้ายมือ ข้างหลัง
เดี๋ยว
เธอเอาข้างนี้ให้มันแล้วก่อนแหม ข้างหลังเธอน่ะ
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
ข้างหลัง ดู คนจะแบ่งมาแล้วนะคะ คนจะมาแย่งเรากินมาแล้ว เธอเอาโซนทางนั้นให้มันแล้วก่อน เธอเอาโซนทางนั้นให้มันแล้วก่อน โซนนั้น เดี๋ยวเอาขึ้นมาไว้ก่อน
เบิดแล้วโซนนะฮะ
นี่หมากใหญ่เนาะ นี่ดู เอามา เอ้ย ระวังหนาม เอา อี นี่คือหมากบัวของเรา เรามีหมากบัวกินแล้ว เย้เย้
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะเอาไว้นี่ อึ๊บ เอาไว้นี่ก่อนนะ ไว้ในร่ม แดดร้อนมาก ก็พอได้กินอยู่นะครับ ถ้าเราเจอเม็ดแบบเนี้ย เราสามารถเอาไปเพาะได้นะคะ เอาไปปลูกเพื่อที่จะเป็นต้นอ่อนต่อไปนะคะ นี่ ไหนนะ มีอีกไหม น่าจะหมดแล้ว ก็ได้เม็ดดำตัวนี้นะคะ เนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาไปเพาะปลูกต่อไป ถ้าไงเดี๋ยวเราก็จะมาติดตามกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย